ร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เจ็ด มุกดาหารภายใต้การอำนวยการสั่งการของพันเอกพิทักษ์พลชูศรีผบ.กรมทพสองสองโดยร้อยทพสองหนึ่งศูนย์เจ็ดจัดกำลังพลร่วมกับชปคทรชกทพสองสองและชปเอโอร้อยคทรที่หนึ่งกกลสุรศักดิ์มนตรีลวซุ่มเฝ้าตรวจติดตามฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่ชุมชนศรีบุญเรืองเพื่อป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดตามเงื่อนไขแม่น้ำโขงพื้นที่ชุมชนศรีบุญเรืองเพื่อป้องกันการทำความผิดตามแนวชายแดนครั้นเมื่อถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้สังเกตเห็นเรือเหล็กติดเครื่องยนต์แล่นมาจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามายังริมฝั่งประเทศไทยบริเวณพื้นที่ชุมชนศรีบุญเรืองพิกัด วี ดี เจ็ดสามสามศูนย์เจ็ดศูนย์ ต่อมามีกลุ่มชายจำนวนหนึ่งกำลังแบกกระสอบขึ้นมาจากเรือเหล็กที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงชุดลอวจึงลงแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบแต่กลุ่มชายดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้ทิ้งกระสอบและได้ช่วยกันดันเรือเหล็กออกจากฝั่งพร้อมทั้งอาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจสอบพื้นที่โดยรอบตรวจพบกระเทียมแห้งวางกระจายกระจายอยู่บริเวณบันไดทางขึ้นริมฝั่งแม่น้ำโขงจำนวนสิบกระสอบน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมต่อมาทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจยึดกระเทียมแห้งจำนวนสิบสามกระสอบบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่ชุมชนนาโปกลางเทศบาลเมืองมุกดาหารตรวจยึดกระเทียมสองท่าจำนวนยี่สิบสามกระสอบกระสอบละยี่สิบกิโลกรัมน้ำหนักรวมสี่ร้อยหกสิบกิโลกรัมทางหน่วยได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนำของกลางส่งสภ.เมืองมุกดาหารดำเนินการตามกฎหมายต่อไป